นะทีนี้มาถึงในเรื่องของการประหยัดพลังงานสำหรับผู้ประกอบการ SME กันมั่งค่ะ โดยสถาบันพลังงานเพื่ออุตสาหกรรมค่ะ รวมกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ได้ส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน แล้วก็ลดต้นทุนในอุตสาหกรรมอย่างเป็นระบบ ด้วยกลไกการสะสมคะแนนหรือว่า Energy Point ค่ะ โดยนางทัศนีภักดีประพันธ์ค่ะ อุตสาหกรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานเปิดงานสัมมนาแล้วก็เผยแพร่แนวทางการสะสมคะแนน Energy Point ภายใต้โครงการสนับสนุนการอนุรักษ์พลังงาน และลดต้นทุนในอุตสาหกรรมขนาด SME 3 กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ มีจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ชุมพร พัทลุง ซึ่งงานนี้ค่ะจัดขึ้นที่โรงแรมวังใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีนายตรินพงษ์เพตรานะคะประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีผู้บริหารทางภาครัฐภาคเอกชน ผู้ประกอบการ แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องในจังหวัดสุราษฎร์ธานี รวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงก็มาเข้าร่วมงานค่ะ
ครับอุตสาหกรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแกก็บอกว่าผู้ประกอบการ SME เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ให้ความสำคัญกับการลดต้นทุนพลังงานเมื่อที่เราคุยมาได้แต่ว่านะ
ค่ะ
อาจเกิดจากการขาดเงินทุนนะครับขาดบุคลากรขาดความรู้ความเข้าใจ การสัมมนานะครับเป็นโอกาสที่ดีที่จะผลักดันให้ผู้ประกอบการนั้นมาจริงจังกับการลดต้นทุนด้านพลังงานมากขึ้นก็เพื่อผลักดันให้ทุกองค์กรนะครับสามารถลดการใช้พลังงานได้อย่างเป็นรูปธรรม และก็เพิ่มความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจได้อย่างยั่งยืน กิจกรรมในงานนะครับมีการบรรยายเรื่องของแนวทางอนุรักษ์พลังงานในโรงงานนั้นนะครับ SME และการสร้างจิตสำนึกการอนุรักษ์พลังงาน รวมถึงการดำเนินกิจกรรมอนุรักษ์พลังงานอย่างเป็นระบบครับ โดยกลไกสะสมคะแนนนะครับEnergy Point ที่ว่านี่แหละครับเพื่อรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ
ค่ะ
ด้านพลังงานและการออกบูธแนะนำอุปกรณ์ประหยัดพลังงานจากผู้ประกอบการโดยตรงด้วยนะครับนะ
ใช่ค่ะ
กิจกรรมขึ้นมาเลยแต่ว่านะ
นะคะ